สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับใจซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางไซง่อนนะคะวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะไปดูวันที่สิบเอ็ดก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ อืมแบบที่ไหนพี่น้อง ได้ยินเสียงทำงานหน่อยนะคะพี่น้องคะ เมื่อวานนี้นะคะเด่นปกติใจให้เก้าและแปดนะคะพี่น้องเด่น วี ไอ พี นะคะให้สองและหนึ่งนะคะพี่น้องคะ บนมานะคะปกติบนมาสองหกสองล่างแปดหนึ่งนะคะพี่น้องมาเข้าคู่สองหกหกสองด้านบนนะคะใจก็ไม่ได้ไฮไลท์ไว้ให้นะคะพี่น้อง เด่นมาแปดนะคะพี่น้องคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เสียงคนญี่ปุ่นทำงานแต่เช้าเลยนะคะพี่น้องเด่น วี ไอ พี นะคะจะให้สองและหนึ่งบนมาเก้าห้าเจ็ดล่างแปดศูนย์นะคะพี่น้องค่ะวันนี้หลุดนะคะพี่น้องเด่นรวมก็หลุดนะคะหลุดหลายวันแล้วนะคะไซง่อนนะคะ เอฟ ซี ที่ตามทุกวันนะคะพี่น้องให้หยุดก่อนก็ได้นะคะ ดูได้แต่ว่าให้หยุดก่อนช่วงนี้เป็นแบบว่ามันหลุดเนาะพี่น้องเนาะใจก็ ใจคอไม่ค่อยดีนะคะสำหรับแอดมินนะคะพี่น้องคะ วันที่สิบสองนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลวันที่สิบเอ็ด มาคำนวณนะคะสามตัวบนค่ะปกติและ วี ไอ พี ปกติสองหกสอง ล่างเก้าห้าเจ็ดนะคะพี่น้อง อ่า วี ไอ พี เก้าห้าเจ็ดนะคะพี่น้องไม่มีล่างนะคะบอกผิดอีกแล้วพี่น้อง สองบวกหกบวกสองบวกเก้าบวกห้าบวกเจ็ดได้สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือสามสิบบวกหนึ่งได้สามสิบสองนะคะพี่น้องคะเจ๊จะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้ เอาสามมาด้วยนะคะพี่น้อง ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะพี่น้องคะ หนึ่งหนึ่งถึง หนึ่งเก้านะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะสองหนึ่งถึงสองเก้านะคะสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด สองแปดสองเก้านะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะพี่น้องเจมักศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องคะศูนย์สามสามศูนย์ด้านหน้านะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปดศูนย์เก้าค่ะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามนะคะพี่น้องหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะพี่น้องสองหนึ่ง สองสามสามสองนะคะสองห้าสองหกสองเจ็ดแล้วก็สองเก้านะคะพี่น้องคะสองแปดและหนึ่งแปดพิจารณาไว้ก็ได้นะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ สำหรับเด่นประจำวันนะคะพี่น้องก็คือเลขหนึ่งและเลขหกนะคะพี่น้องคะเลขหนึ่งและเลขหกเลขเบิ้ลประจำวันนะคะก็คือเลขหกหกและหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ชอบนะคะพิจารณาไว้ก็ได้นะคะพี่น้อง มาดูตัวเด่นนะคะก่อนพิจารณาคู่ด้านบนนะคะพี่น้องคะเพราะว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจะเอาทุกตัวจะเอาทุกคู่ไม่ได้นะคะพี่น้องคะให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะ เด่นปกติอยู่ที่เก้าและแปดนะคะพี่น้อง วันนี้หวยจับยากสองวันแล้วนะคะพี่น้องคะไม่ไม่สัมพันธ์กันนะคะเด่น วี ไอ พี ศูนย์และเก้านะคะพี่น้องคะ เด่นรวม สามและศูนย์นะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะพี่น้องจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ เก้าจะมาจับกับอะไรได้บ้างเก้าแปด เก้าสาม เก้าศูนย์นะคะพี่น้องเก้าศูนย์มีอยู่นะคะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะแปดก็แปดศูนย์ แปดเก้า แปดสาม แปด แปดศูนย์ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมไปกับทุกตัวนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนอย่าลืมไปกลับนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ